ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลกที่ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทกับทุกภาคส่วน ไม่เว้นแม้แต่ภาคการเกษตร การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว เกษตรกรต้องปรับตัวอย่างไร คู่คิดทริควันนี้ เรามีเทคนิคการปรับตัวของภาคการเกษตร เพื่อก้าวเข้าสู่ Smart Farmer มาฝากกันครับ เทคนิคแรกคือการวางแผนจัดการพื้นที่ เลือกสรรและบริหารจัดการพื้นที่เพาะปลูกให้เหมาะสมกับสภาพภูมิศาสตร์ มีการจัดการการผลิตให้มีประสิทธิภาพสูง และสอดคล้องกับตลาด สิ่งเหล่านี้จะทำให้เกษตรกรมีผลผลิตและสามารถจำหน่ายได้ตลอดทั้งปี เทคนิคถัดมาคือการเตรียมดิน การเกษตรจะประสบความสำเร็จได้ ต้องมีเมล็ดพันธุ์และดินที่ดี เหมาะกับการเพาะปลูก การเตรียมดินมีความสำคัญ ถือเป็นเกษตรอุตสาหกรรมในยุคใหม่ ถ้าไม่เตรียมดินให้เหมาะสม ผลผลิตก็จะไม่ได้ตามที่ต้องการ ขั้นตอนสำคัญถัดไป คือการบริหารจัดการน้ำและปุ๋ย โดยใช้นวัตกรรม การออกแบบระบบน้ำด้วยการใช้ ไอ โอ ที Controller and Sensors เข้ามาเสริม ถือเป็นหัวใจในการพัฒนาภาคเกษตร เกษตรกรที่ทำการเกษตรแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ก็เพราะมีปัญหาเรื่องน้ำและปุ๋ย ทำให้ผลผลิตไม่เป็นไปตามที่ต้องการ หากสามารถนำนวัตกรรมการจัดการน้ำมาช่วยวางแผน จะทำให้การเกษตรมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ และสุดท้ายต้องมีระบบจัดการหลังการเก็บเกี่ยวที่ดี ประยุกต์ใช้วิธีการเก็บเกี่ยวที่ทำให้ได้ผลผลิตสภาพสมบูรณ์สวยงาม รวมถึงการออกแบบบรรจุภัณฑ์และทำตลาดออนไลน์มากขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญที่เกษตรกรต้องนำไปปรับใช้ และเตรียมพร้อมกับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง